สวัสดีครับ วันนี้ช่างไกลบ้านจะ พามาชม ชิ้นส่วนและองค์ประกอบโดยรวมของ โชกัน 125 อันนี้จะเป็นตัวคาบูตัวแรกนะครับ ก่อนที่จะมาพัฒนาอีกทีเป็นตัวหัวฉีด โดยมีโครงสร้างต่างๆ ดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ลูกค้าให้มา แก้ไขตัวนี้ที่มันหักนี่ หากเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน หากเปลี่ยนไม่ได้ก็ให้เย็บให้อะไร ก็เลยต้องแกะมาดูว่าต้องทำยังไง บ้าง คือจะมาขันน็อตตัวนี้มุมมันขันอะ ตำแหน่งขันมันจะยากหน่อยนะครับ ผมก็เลยถอดเฟรมนี่จะมีชิ้นดำสองชิ้นแล้วก็ชิ้นสี พอถอดหมดปุ๊บแล้วก็จุดอกยึดอกไก่ล่างนี่อีก2ชิ้น ก็จะแยกซีกซ้ายขวาออกมาได้เลย ตัวเล็กเล็กตัวถังนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ ยังเป็นรุ่นโบราณเนี่ยนะครับ โค้งเหมือนพวกสมาร์ทอยู่เลย เบสตัวเก่ายังอยู่ข้างบนแล้วนะครับเบส110แล้วก็ ต่อมาก็คือ นี่ครับ ก๊อกน้ำมันก๊อกออโต้อยู่ตรงนี้นะครับ มุมนี้เหมือนคล้ายๆเวฟ125นะครับ ใช่ไหมอ๋อไม่ ใช่มี1 2 3 3เส้น ตัวนี้ไม่มี4หากพวกเบส110จะมี4เส้น จะมีตัวสายไหลกลับด้วย เรือนไม้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็หัก <coughs> มุมนี้2มุม แต่มันมีชิ้นส่วนอยู่อันนึง เดี๋ยวจะเอา อีฟ็อกซี่ ผสมแล้วยึดลองยึดดู ตัวนี้ก็จะลองเอาอีฟ็อกซี่ใส่ยึดดูเหมือนกันครับว่าจะอยู่ไหม แต่จะ ข้างโน้นสองฝั่ง แต่ต้องไปคุยลูกค้าก่อน แล้วก็ลูกค้าจะทำโอลิงฝาวาล์วนี่ครับ ช่วงบน ซึม นี่ครับ 1 2 3 3ตัว บำบัดชุดบำบัดอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งโน้นเดินอ้อมมาตรงนี้ ต่อไป หุ้มโซ่ นะครับ เหมือน RC ครับ จะมีตัวยึดด้านหลังนี้เป็นน็อตร้อยนะครับ ชุดนี้ นี่จะร้อยยึดเหมือน RC เหมือนคิตตัน ผ้าเบรกหลังนี่หากจะไม่ผิดใช้ของ Honda ได้นะครับ เทียบข้ามใส่ได้ แล้วการปิดตัวนี้เป็นสายสลิงเปิดนะครับ ซูซูกิเปิด จะตรงกันข้ามกับ เวฟนะครับ เปิดแบบนี้ไม่ได้นะครับ หมุนถอยหลังไม่ได้ครับซูซูกิต้องกดลงแล้วบิดไปด้านหน้าครับ มาตำแหน่ง on ก็ไม่ได้ครับ ต้องมาอเอตำแหน่ง off นี่แหละ แล้วก็กดลงแล้วก็บิด กดแล้วครับ กดลง แล้วก็บิด ส่วนที่เหลือ กล่องไฟ น่าจะอยู่ ไม่แน่ใจนะครับ แต่น่าจะอยู่แถวๆใต้เบาะนะครับ ขอส่องดูสิ ไม่เห็นกันนะ กันตกยึด2ตัวนะครับน็อต เบอร์12 2ตัว การมันเครื่องตรงนี้นะครับ เบอร์14กองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ แมสตัวแมสโชกันก็จะมีกองน้ำมันเครื่อง คอยตรงนี้ กล่องไฟไม่ได้รื้อช่องที่เหลือครับน่าจะอยู่แถวเฟรมนี่เลยครับ ไม่เฟรมก็ใต้เบาะ ใต้ถังใกล้ๆกับแนวถัง ที่เหลือก็ ไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแก้ไขปัญหาก่อนที่ลูกค้ามาให้ซ่อม วันนี้หลายรายการมาก